เหรียญบาท เหรียญบาทเก่า เหรียญบาทใหญ่อะเนาะจะมีอะไรอะมีครุฑมี เนี่ย มีบาทวัดมีบาทหงส์อ่ะไปนะเดี๋ยวหามาให้ดู บาทวัดบาทหงส์อาจเจอแต่บาทวัดบาทหงส์ไม่เจอไม่เป็นไร อันนี้เขาส่งมาขายค่ะ บาทวัดบาทหงส์ป้านาถยังไม่อยากให้ขายเนาะถ้าใครมีนะ บาทวัดบาทหงส์ป้านาถว่าเก็บไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ราคาถูกมากเลยป้านาถรับซื้อเหรียญละ6 สลึงค่ะ ถูกมากนะอย่าเพิ่งขาย ถ้าใครมีนะเก็บไว้ก่อนป้านาถว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าป้าคิดว่ามันก็น่าจะมีราคาแหละ น่าจะสูงขึ้น แต่ก็ไม่มีอะไรมาการันตียืนยันเนาะแต่ได้จากการคาดเดาว่าจะต้องมีราคา ตามความเข้าใจก็เท่านั้นเองนะ เหรียญที่ส่งมาจาก FC ชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็จะมีเหรียญ1 บาท1 บาทเนี่ยค่ะที่เห็นนะคะ เหรียญ1 บาทที่ระลึกคละวาระเหรียญบาท ตราแผ่นดินเหรียญบาทครุฑเหรียญบาทครุฑนะคะครุฑบาท17รับซื้อ20 บาท เหรียญบาทตราแผ่นดินรับซื้อ4 บาท บาทวัด2525รับซื้อเหรียญละ6 สลึง บาทหง2520รับซื้อ6 สลึง1 บาท โปรยข้าวรับซื้อ20นะคะ ประมาณนี้10 บาท รัชดารับซื้อ100 ถึง 120 บาท5 บาทที่ระลึกคละวาระค่ะ5 บาทที่ระลึกคละวาระ รับซื้อเหรียญละ7 บาท เนี่ยค่ะ5 บาทนะ อันนี้ด้วยค่ะ รวมนี้ด้วยนะคะ5 บาทที่ระลึก5 บาทที่ระลึกคละวาระและ5 บาทที่5 บาทหมุนเวียน หง2530ค่ะ รับซื้อ7 บาทค่ะ หง2530และ5 บาทที่ระลึกคละวาระรับซื้อเหรียญละ7 บาท เหรียญ1 บาท หง1 บาทวัดรับซื้อ1 บาท 50 สตางค์หรือ6 สลึงค่ะ โอเค ตามนี้นะคะ มี10 บาทมาด้วยเอาบอกเลยโอ้ย10 บาทอยู่นี่ มีเหรียญ10 บาทค่ะ10 บาทนิกเกิลนะคะ10 บาทตัวหนาตัวนี้ค่ะ10 บาทนิกเกิลนะคะ ไม่ใช่12 สีไม่ใช่เหรียญที่เหมือนสตังทอนนะไม่ใช่นะ10 บาทที่เป็นเนื้อสีขาวล้วนแบบนี้ค่ะ รับซื้อเหรียญละ13 บาทค่ะ แต่ส่วนเหรียญ10 บาทที่ระลึก2 สีไม่รับเลยนะคะ ไม่รับอย่างกาญจนาอย่างนี้ค่ะ ไม่รับนะคะแลกหน้าเหรียญ ก็เขาคงรู้แหละว่ากาญจนาไม่รับ แต่คืนนี้ด้วยความที่เขาเก็บไว้แล้วเขาก็เสียดายเนาะจะเอาไปใช้ก็ทำใจไม่ได้นะเขาก็ส่งมาหมดประมาณนี้ไม่น่าเข้าใจได้นะ เขาคงคิดว่าเอามาให้ป้านาถแล้วป้านาถคงจะส่งต่อให้คนสะสมอะไรเงี้ยมั้งนะ แต่ป้านาถทอนค่ะ แต่ส่วนมากทอนเขาก็จะเก็บแหละเขาเห็นได้รับตังทอนไปส่วนมากเลยเขา คนที่มีโอกาส เก็บเขาก็เก็บ แต่คนที่เขาไม่เก็บเขาไม่เอานะ ที่ไม่เก็บเขาไม่เอาจริงๆเขาบอกว่าไปแล้วกดดันแล้วคือเขาก็เอาไปใช้ปกติ เขาก็ไม่เอาเขาบอกเอาตังทอนเอาธรรมดาป้านาถเคยถามเอาเหรียญกาญจนาไหมป้านาถเอาทอนกาญจนาให้จะได้เอาไปเก็บเขาบอกไม่เอา เพราะเขาไม่ได้เก็บ เขา เอาไปใช้ปกติ